โอ้ ตำกุ้งสดครับพี่น้อง มาครับ แซ่บๆนำกัน อื้อหือ กุ้งสดเนื้อเด้งๆหวานๆครับพี่น้อง ทอดคางปลาแซลมอน โอ้ สุดยอดครับ สวัสดีสู่คู่สู่คนนะครับพี่น้อง มาครับ แซ่บๆนำบ่าวเชนครับ พาลงทะเลครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ตำกุ้งสด ผักกาดดอก ตำใส่บักกอกครับพี่น้อง หอมห้วยๆครับ กินกับผักสดหวานๆนะครับ กุ้งเนื้อฉ่ำๆ ตำเผ็ดจวดจาดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาเด้อครับ อื้อหือ แคบหมู ใส่ตอนบักหุ่งนำครับพี่น้อง ขนมจีน ขนมเส้น โอ้ บ่ได้กินดนแล้วครับ แซ่บคักคือเก่า <laughs> หมูยอ ไก่มากวนนะบัด ผักกาดหินครับ ได้การครับ <laughs> โอ้ แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง ทอดปลาแซลมอนนี่ก็สุดยอด
ดูดู
กินกับผักสลัดกรอบๆหวานๆครับพี่น้อง แซ่บสุดยอด
ใกล้จะหมดหรือยัง
แซ่บหลาย หมูยอ เนื้อเด้งๆ แหดคอเลยครับพี่น้อง
ฝากเลย
กุ้งหวานๆเนื้อฉ่ำๆ ลืมกินถั่ว ผักหลายแฮงครับพี่น้อง มาเป็นสวน <laughs> จักสิกินหยังแน่
มันอยู่แค่ตัวเดียว ถ้าอีกสามตัวนะ ก็วัวกูแดง
ครับ
โอเค อีกตัวหนึ่งไปไหน อยากนั่ง ปวดขาหมดแล้วเนี่ย
เบ้ย แซ่บคักคือเก่าครับพี่น้อง ตำกุ้งสดนะครับ ใส่ไอ้เม็ดบักกอก ใส่บักกอกนำ <laughs> เปรี้ยวๆครับพี่น้อง ใส่เม็ดกระถินนำ สุดยอดอีหลีครับ บ่ได้กินดนแล้วครับพี่น้อง แซ่บคักคือเก่านะครับ เอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามาฝากพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ บ่ว่าสิเป็นทั้ง สปป.ลาว ทั้งเวียดนาม ทั้งอินโดนีเซีย ทุกพื้นที่นะครับพี่น้อง FC ทั้งอีสานบ้านเฮาครับ ขาดบ่ได้ ตำบักหุ่งใส่กุ้งสด สุดยอดแล้วครับพี่น้อง กินกับไอ้อิหยังก่อล่ะ คางแซลมอนทอดกรอบ <laughs> แคบหมูนำนะครับ หมูยอนำ โอ้ แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง แกล้มผักสด กรอบๆหวานๆ เอา บ่าวเชนก็ได้มากินให้พี่ให้น้องได้รับชมกันแล้วนะครับ บ่าวเชนก็ต้องขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวเชนนะครับ มาให้กำลังใจกัน บ่าวเชนก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ดีขึ้นไปนะครับ พี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการแนะนำนะครับ พี่น้อง อันใดดีบ่าวเชนก็สิเอามาปรับใส่ เอา สุดท้ายนี่บ่าวเชนก็สิจากลาพี่น้องไปนะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ครับ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ล่ะครับ พี่น้อง บ่าวเชนก็ขอให้ทุกท่านคือเก่าล่ะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ